ซื้อกุหลาบมาใหม่อีกแล้วค่ะ จะทำการเอามาปลูกนะคะ เคาะดินออกก่อน ปรากฏว่าเจออะไร ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายแล้วค่ะ แต่ก็อยากให้ดูก้อนมะเร็งกุหลาบนะคะ ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยหนูเคาะเคาะดินออกก่อนนะคะ แล้วจะเอาไปล้างน้ำ อันนี้ซื้อมาร้านเดิมนั่นแหละค่ะ สองพันแปดร้อยเยน ซื้อมาอีกแล้วสีขาวๆกับดอกลายนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย นี่เดี๋ยวเคาะดินออกก่อน อันนี้ได้มาสองต้นค่ะ ไปเมื่อวานนะคะ มันค่ำแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู ได้มาสองต้น กุหลาบเลื้อยนะคะ เคาะดินออก เดี๋ยวจะไปล้างน้ำ ฉีด เอาน้ำฉีดนี่แหละค่ะ มีรากขาวๆอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ทำแรงมากหรอกค่ะเนี่ย โอ้ มีก้อนมะเร็งกุหลาบทั้งสองต้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ มีก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็มี ไม่ มันไม่ตายหรอกค่ะ แต่เราแกะออก เอายาทาก็ได้อันนี้ชื่อเรนโบว์นะคะ ต้นนี้ โอ้ มีสอง สองต้นเลยค่ะ งวดที่แล้วไม่มีนะคะ งวดที่แล้วที่ซื้อมาห้าต้นน่ะไม่มี สวยงาม อันนี้มีมาทั้งสองต้นเลย นะไปดูกันค่ะว่ามันเป็นแบบไหน นี่ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ต้นแรกนี่ก้อนมันเริ่มเลยนะ นี่ นี่ค่ะ เขาเรียกมะเร็งกุหลาบนะคะ อืมมะเร็งกุหลาบ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้ เนี่ย เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เรียกมะเร็งกุหลาบนะคะ เนี่ย หรือเท้าแสนปมนั่นแหละค่ะ เนี่ย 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 ต้นนี้ก็มีค่ะ จะมี ถ้าเป็นใหม่ก็จะเป็นสีขาว ถ้าอยู่นานแล้วก็จะเป็นดำๆ เนี่ย เนี่ย เวลาเราจะ เนี่ย โอ้ นี่เห็นไหมคะ เยอะเลยเนี่ย เยอะเลย เขาเรียกมะเร็งกุหลาบ ก็แกะออกค่ะ แกะออก เนี่ย เอามือหักออกค่ะเนี่ย จะเป็นสีขาวๆนะคะเนี่ย เป็นเหมือนสมองอะ ตะปุ่มตะป่ำนะคะ นี่ หนูแกะออกจากตรงนี้ ถามว่าเอาแล้วจะใช้ยาอะไรทาล่ะ ปูนแดงก็ได้ค่ะ ปูนแดงก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าเรามียาน่ะ ยาทาบาดแผลนะคะเนี่ย หนูใช้ตัวนี้ทา เนี่ย ถามว่าหายไหมก็ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอะค่ะ <laughs> หมดนะ หมด หลอดหลอดใหม่ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะ นี่ช่วยได้ระดับหนึ่ง แกะออกให้หมดนะคะ เนี่ยข้างในเนี่ย เนี่ย เยอะเลย ดินนี้ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ ไม่ต้องเอาใหม่แล้ว เอาทิ้งขยะไปเลยนะคะ ดินเนี่ย ก้อนมันเริ่มเลยค่ะเนี่ยข้างในเนี่ย ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เก้าโมงกว่านะคะ จะต้องรีบปลูกให้เสร็จ มีนัดหมอฟันค่ะวันนี้ ไปทำฟัน ไปทำฟันขาว ฟันสวยนะคะ เมื่อวานไป อุ้ย ได้เดวิดมาสองต้นค่ะ จะปลูกใส่กระถางไว้ ได้มาหกต้นนะ เป็น เป็นกุหลาบที่อะไรนะ ที่เขาลดราคานะคะ ก็เลยซื้อมา รากใหญ่ๆหนูยังตัดทิ้งเลยนะเนี่ย แค่ออกค่ะ แค่ออก อืม ก็ได้ประมาณนึงค่ะเนี่ย นี่ค่ะ แค่ออกมาแล้ว รากก็ประมาณนี้ อันนี้สีขาวกุหลาบเลื้อยนะคะ สีขาวกุหลาบเลื้อย จะไปปลูกตรงที่ว่าอยากได้นะนะคะ ก็ต้นนี้ก็จะแค่ออกนะคะเนี่ย เอามือหักๆออกก็ได้ อยู่ข้างในนะก็มีเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ถามว่ามันจะตายเลยไหม มันไม่ตายเลยค่ะ แต่มันจะไม่แข็งแรง เราเห็นเราก็แกะออกค่ะ บางต้นมันก็เป็นที่เราปลูกไว้นานๆนะมันก็เป็นอยู่ใต้ดินนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเป็นปุ๊บแล้วมันก็จะตายเลยนะคะ ไม่ตายหรอก ธรรมชาติ ไอ้ที่เราปลูกฝังดินอยู่นะมันก็มี เราไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะ มันไม่เป็นตอนนี้มันอาจจะเป็นวันหน้าก็ได้ เพราะว่าเวลาหนูใส่ขี้วัวนะบางทีขุดๆไปโดนรากมัน อ้าวเจอก็มี ก็ดึงออกค่ะ ถ้าเราเจอ แกะออกแงะออก นี่ค่ะ ไม่เยอะค่ะ มีอยู่หน่อยนึง นี่ แกะออกมาแล้วได้ประมาณนี้ค่ะเนี่ย ไอ้ดินนี้หนูก็จะทิ้งเลยต่างหากนะคะ นี่ ไม่ไม่ผสมกับอย่างอื่นนะ นี่ ได้ประมาณนี้ มะเร็งกุหลาบ ประมาณนี้ละค่ะเนี่ยเขาเรียกมะเร็งกุหลาบ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเอายาป้ายนิดนึงก็จะเอาไปลงปลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มาทั้งหมดหกต้นเมื่อวานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตากแดดนานไม่ดีนะคะ ต้องแช่น้ำ หกต้นปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีขาวกุหลาบเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ เอ่อ เป็นกุหลาบที่สมมุตินะคะ สมมุติว่าเขาลดราคานะคะ อย่างต้นเนี้ย สมมติว่า สามพัน สามพัน บาท ลดเหลือ พันห้า อย่างเดวิดเนี่ยมันแพงอยู่แล้วใช่ไหมคะ สมมุติว่าต้นหนึ่ง หกพัน บาทเงี้ยเขาลดเหลือ สองพัน อย่างเงี้ย ต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปเจอมาจาก จากราคา ราคาเงินญี่ปุ่น ห้าพัน เยนนะคะ มันลดลงมาเหลือ สองพัน เยนค่ะเนี่ย สองพัน เยน กระถางเบอร์เก้า ปลูกมาแล้ว สองปี มันจะเขียนบอกเรานะคะ เนี่ย ป้ายรูปมันหายไปนะคะ ป้ายรูปมันหาย มีชื่อติดอยู่ ในนี้ค่ะ นี่ชื่อมันนะคะ อันนี้สีขาว อันนี้ชมพูค่ะ เดวิดออสตินนะคะเนี่ย ไปเจอมา มีอยู่ประมาณสิบต้นค่ะ แต่มันสีเดียวกันหมดเลย ขาวกับชมพูนะคะ ก็เลยซื้อมาสองต้น เนี่ยค่ะ มันลดราคา อันนี้กระถางและกิ่งปีที่แล้วนะคะ เขายังไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรนะคะ เราก็ต้องมาเคาะดินออกเปลี่ยนดินใหม่ ของใหม่ก็มีค่ะ ของที่เขาเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนั้นจะราคาเต็มปกติคือ ห้าพัน เยนนะคะ ก็สมมติว่าเป็น ห้าพัน บาทก็ ห้าพัน บาทจะไม่ลดเลยนะคะ กุหลาบเดวิดเนี่ยแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะคะ แต่แพงค่ะ แพงทุกร้านนะคะ อันนี้ก็สมมติว่ามัน สามพัน สามพัน กว่า มันก็ลดมาครึ่งนึง เนี่ย อัน อันนี้ลดเยอะเลยค่ะเนี่ย มา สองพัน เยนก็เลยซื้อมา อันนี้หนูถอดมาเมื่อกี้นะคะเนี่ย จาก จากกระถางนี้ หนูจะปลูกใส่กระถางนะคะ อาจตอนปลูกอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่ารีบ นี่ค่ะ รากดีมากเลย มันเป็นกิ่งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย ซื้อแบบนี้มาปลูกนะคะ เพราะว่าถ้ากิ่งที่เขาปลูกใหม่ปีนี้เพิ่งจะลงเดือนนี้มันจะไม่มีรากแบบนี้นะคะ ไม่มีขาวๆ มันจะมาแต่ตอแต่ต้นเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ของปีที่แล้ว ถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นยังไง นี่ค่ะ ถอดรากมาให้ดูแล้วนะคะ ประมาณนี้ กระถางสีดำนี่รากจะสวยทั้งสองอันเลยนะคะ เนี่ย รากขาวทั้งสองอัน นะคะ จับกันดีเป็นก้อนแสดงว่าไม่มีหนอนไม่มีแมลงกินคือไม่มีตัวด้วง อันนี้ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะคะ ดูดำๆด้วย นี่มันจะเขี่ยออก แต่ก็รากขาวๆออกมาแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย ก็จะปลูกใส่ดิน ดินก็เอาดินหนู ดินในสวนหนูเนี่ยแหละค่ะเนี่ยหนูจะผสมขี้วัวนะคะ แล้วก็ปุ๋ย กากน้ำมัน แล้วก็ยา ยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงโรยๆผสมกัน แล้วก็ปลูกใส่กระถางนะคะ ถ้าไม่นั่นก็ซื้อดินใหม่มาได้ค่ะ กะทิดินเนี่ยหนูอยากเอาออกเพราะว่าหนูจะต้องปรุงดินแถวนี้ไว้นะคะ ซื้อดินใหม่มาลงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาให้ชมแค่นี้นะคะ ก็ใบเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วตอนซื้อมา มันเป็นกิ่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะ สังเกตง่าย กิ่งแดงๆนี่กิ่งแตกแตกมาปีที่แล้วนะคะ ปีนี้มันยังไม่แตกนะ ปีนี้มันเพิ่งต้นปีนะคะ จะซื้อแบบนี้มาปลูกค่ะช่วงนี้ ราคาถูกด้วยแล้วได้กิ่งแบบกิ่งเก่าแล้วอะ โอกาสที่จะตายก็ยากนะคะ เนี่ยถ้าก้านมันไม่แข็งแรงแบบนี้ มันเป็นโรคเป็นภัยหนูจะตัดทิ้งนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดตั้งแต่โคนเลยค่ะเนี่ย ดูมันไม่แข็งแรง ตัดทิ้งเลยค่ะ เน้นคุณภาพนะคะ ไม่เน้นปริมาณโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะเนี่ย ทำสองมือจะถนัดมากกว่านะคะ มือเดียวมันอาจไม่ถนัด ปล่อยไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ไปปลูกก่อน <laughs> เดี๋ยวแห้งก่อน เดี๋ยว <laughs> ไม่มีน้ำไม่ได้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เละเลยค่ะวันนี้ เคาะดินออกมาแล้วสี่ต้นนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการปลูกนะคะ ตอน <laughs> นี่ค่ะสี่ต้นกระถางใหม่หมดแล้วนะคะ ซื้อมาจากไดโซค่ะ หรือแฮกเย็นนั่นแหละค่ะเนี่ย กระถางเบอร์ เบอร์อะไร เบอร์เก้าค่ะ เนี่ยเขียนไว้อยู่เบอร์เก้านะคะ นี่ สองร้อยเยนค่ะ ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทได้ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ห้าสิบบาท ช็อปแฮกเย็น ข้างในก็นี่ค่ะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ต้องเอาหินเอาอะไรรองค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้มันออกใหม่มาเป็นสีนี้ ซื้อมาไว้เยอะเลยค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกเลยนะคะ เขี่ยดินเขี่ยอะไรออกเรียบร้อย ไม่ได้เอาไปล้างน้ำนะคะ ดูแล้วไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มีหนอน ไม่มี นั่นแหละค่ะ อันนี้ของเดวิดนะคะ มีป้ายอยู่ นี่ค่ะ รากก็ประมาณนี้ค่ะ รากก็โอเคอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่เดวิดนะคะ จะดูต้นแล้วน่าจะหลายปีแล้วค่ะเนี่ย ดูโคนดูอะไรดูสี ก็มีตุ่มแดงๆให้เยอะอยู่ น่า น่าจะรอดนะคะเนี่ย น่าจะรอด น่าจะรอด ตอนนี้ใช้แบบนี้แล้วค่ะ ไปหาต้นที่ลดครึ่งราคาของปีที่แล้วมาปลูกนะคะ เอากันแบบนี้เลย อ่ะ มือเดียวอาจจะไม่ถนัดนะคะ นี่ ชื่อยาวยาวอันเนี้ย ชื่อยาวมากเลย ไม่ยังไม่ได้ไปหารูปใน Google นะคะ ชื่อยาวมากเลย ปล่อยไป ดอกสีอะไรยังไม่รู้เลยนะคะ ปลูกไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาลุ้นทีหลัง นะ ให้มันติดดอกให้มันรอดชีวิตก่อนค่ะ อันนี้ <laughs> ขี้วัวนะคะเนี่ย ขี้วัว ผสมไปละ ผสมยาผสมอะไรไป ปลูกเสร็จก็ค่อยไปรดน้ำนะคะ ยาก็ผสมเรียบร้อย หนูไปกันแบบง่ายๆนะคะ ไม่พิถีพิถันมากนะคะ นะ กุหลาบก็แพงอยู่แล้ว ดินก็แพง ปุ๋ยก็แพง มันก็ต้องงามอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้อะไรของแพงของดีมาก ถ้ากุหลาบงามมันก็ยิ่งเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ เนี่ย เสร็จไปหนึ่งอันนะคะ อึ๊บ เอาไว้นี่ก่อน ไม่ได้ยากหรอกค่ะ ปลูกอ่ะ ปีนี้น่าจะแตกใบนะ เดือนหน้านั่นก็เห็นตุ่มแดงๆมาแล้วมั้งเนี่ย ก็แตกมาหลายต้นแล้วอ่ะ เนี่ย ใส่ดินไปก่อนสักสามตักนะคะ เอาไปวางไว้ตรงลานจอดรถนั่นแหละค่ะ เวลาวางก็เอาที่รองรอง อันนี้สูงไปตักดินออก นี่ค่ะ ถ้าญี่ปุ่นเขาจะผสมหินอีกนะคะ อากาดามาสุจิเนี่ยเขาเรียก จะผสมอีก หนูไม่ได้เอามาผสม ดีนะคะ วันนี้มีแดดหน่อย ทำไปทำมาเดี๋ยวก็อุ่น เมื่อวานเนี่ย โอ้โห หนาวเย็นมากเลยอะ เย็นลมแรงแล้วก็มีหิมะตกปล่อยๆทั้งวันนะคะ เมื่อวาน นี่ อันนี้ก็อยู่นานแล้วเนี่ย กิ่งแบบแก่มากเลย น้ำป้ายยาไปเรียบร้อย นี่ตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ตุ่มแดงๆ โอกาสจะแตกมีนะคะ ก็ให้เหลือโคนขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ เวลามันจะแตกมันก็จะแตกแถวนี้แหละ ให้เหลือขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย เผื่อเวลาเรารดน้ำนะคะ เนี่ย ดินมันจะไม่ได้ออกไปก็เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้แหละ อันต่อไปค่ะ นี่ขาวๆนี่ปุ๋ยนะคะ เนี่ย ปุ๋ยตักเกินไปละ อันนี้เดวิสนะคะ ป้ายเอาไว้ก่อน เนี่ย เดี๋ยวเขาไม่รู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้ เรานี่แหละไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่เขาไม่รู้ เรานี่แหละไม่รู้ อุตส่าห์ปีนี้คิดว่าจะไม่ปลูกเยอะนะ ปลูกเยอะนะ ขนาดที่ยังว่างอยู่นะคะเนี่ย ว่างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าหนูจะไปเอาเดวิสมาลงอีก ปล่อยไปก่อนค่ะ ดีหน่อยมันไม่มี ตัวด้วงกินรากแล้วก็ไม่มีเป็นโรค อะไรนะ มะเร็งกุหลาบเหมือนสองต้นเลื้อยเมื่อกี้ไม่มีอันนั้นค่อยยังชั่วหน่อย ถ้ามีแล้วโอกาสที่มันจะกลับมาอีกอ่ะมันมีนะคะมันมีแต่ให้ตายในวันนี้พรุ่งนี้มันไม่ตายหรอก มันก็อยู่ของมันไปแบบนั้นละแต่อาจจะไม่แข็งแรงหรือบางต้นก็อาจจะจะแข็งแรงอาจจะหายไปก็ได้เพราะเราเด็ดทิ้งแล้วใช่ไหมคะ นะคะถ้าเป็นตามกิ่งตามอะไรก็ตัดกิ่งนั้นทิ้งไปเลยค่ะแค่นั้นแหละไม่ใช่ทิ้งทั้งต้นนะทิ้งแค่กิ่ง ทิ้งแค่กิ่ง เนี่ยเสร็จแล้วค่ะให้หัวกุหลาบหัวพ้นดินลงมาลองกดกดลงไปหน่อยนะคะ งั้นมันจะโยกเยกโยกเยกดูนะไม่ได้ไม่ได้ตรงกลางกระถางเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ตรงกลางเลย ต่อไปค่ะ ต้นสุดท้ายได้ทับทิมมาหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวจะปลูกเหมือนกัน จะไปใส่กระถางใหญ่นั่นเนี่ย ต้นหนึ่งสี่พันเยน ดู นะเอาอีกนิดนึงเอาดินออกอีกนิดนึงค่ะ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปนะคะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะไปเลยแหละ ไม่รู้ว่าแฟนหยุดพอเขาบอกเขาหยุดแบบพาฉันไปด้วยแบบไม่มีเวลามากเลยนะคะไปถึงโน่นสี่โมงแล้วอ่ะร้านเขาจะปิดห้าโมงใช่ไหมคะรีบมากเลยอ่ะ ตอนไปก็รถติดมากเลยใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะเมื่อวานเนี่ย ขากลับขึ้นทางด่วนมาก็ประมาณสี่สิบนาที สี่สิบห้าสิบนาที แหมกิริกิรี่มากเลย ไม่ไปมันก็นอนไม่หลับนะคะ อยากไปอ่ะ อยากไปแบบ อันนี้ไปสองร้านนะเมื่อวานอ่ะ ไปร้านที่ว่า ร้านแรกที่เคยซื้อกุหลาบเลื้อยแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันขับรถประมาณสิบห้านาทีนะคะ ไปสองร้าน ร้านแรกได้กุหลาบเลื้อยสองต้นกุหลาบถูกๆมาสองต้นร้านที่สองนั้นได้เดวิสมาสองต้นแค่นั้นแหละค่ะ โอ้ยกุหลาบเยอะมากเลยค่ะไม่มีเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูเอาไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวไปอีกค่ะเดือนหน้านี่แหละ อืม ไปอีกที่ไปช่วงนี้เพราะว่า ของที่มันขายไม่ออกปีที่แล้วมันจะโละมันจะลดนะคะก็เลยอยากไปช่วงนี้ เขาจะต้องเอาของใหม่ออกแล้วก็โละของเก่านะคะก็เลยจะต้องไปดูแบบนี้นะคะ เวลาหนูไป ไปช่วงเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะโละของเก่าเอาของใหม่ลงแล้วก็ไปดูของเก่าว่ามันถูกครึ่งราคาไหม ลดเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันลดเราก็ซื้อมาถ้ามันไม่ลดเราก็ปล่อยมันไปก่อน ของใหม่ก็จะเริ่มซื้อ เดือนหน้านี้แหละค่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ยังว่างอยู่เยอะเลย เดี๋ยวจะต้องพรวนดินตรงนู้นไว้เพิ่งโยนยาเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงถุงสีแดงนี่แหละค่ะใช้เป็นประจำนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็ไปรดน้ำนะคะ แค่นี้ละค่ะ อุ๊ย น้ำก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ปวดขาปวดหลังมากเลยอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะไม่อยากยกอยากทำอะไรเยอะนะคะช่วงนี้เป็น เขาเรียกอะไรเฮโลเนียภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาไทยก็ อะไรนะ เส้นประสาทเส้นอะไร หลังทับเส้นประสาทอะไรนั่นนะคะ ยกเยอะไม่ได้ขยับเยอะไม่ได้เจ็บ เป็นเฮโลเนียค่ะ ไอปลูกไปแล้วนะคะหนึ่งต้นเนี่ย รดน้ำไปเรียบร้อยกุหลาบเลื้อยจริงๆไม่อยากปลูกตรงนี้หรอกค่ะแต่หนูอ่ะเคยคิดไว้ว่าอยากให้มันในเสาเนี้ยมันมีกุหลาบเลื้อย ไม่รู้จะเอาอะไรลงก็ลองเอานี่ลงค่ะเผื่อมันรอดปีที่แล้วก็เคยเอาลงนะคะตาย ดอกลายๆสีชมพูสีแดง อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาวนะคะ เนี่ย เพิ่งรดน้ำไปนี่ค่ะมันว่างอยู่ตรงนี้ ก็เลยลงไปสีขาว พาสการีนะคะ เนี่ย บาสการี ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ซูรูบาร่า บานให้หลายรอบมันว่าอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะปลูกช่วงเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเขาเขียนไว้รายละเอียดมันอยู่ข้างหลังอ่ะดีมากค่ะเนี่ย นะวิธีการปลูกเขาจะเขียนไว้นี่ นี่นะ ยังไม่ได้มัดนะคะอันนี้มันแตกมาใหม่นะเนี่ยก็เลยไม่ได้เด็ดทิ้งมันไม่ใช่ใบเก่า ให้มันอยู่ตรงนี้เพราะข้างๆมันเป็นชมพูอ่อนกับเข้มนะคะ โอเคค่ะเรามาเจอกันใหม่นะคะว่าจะไม่คุยนานคุยเยอะ <laughs> ก็คุยอีกละ ไปแล้วนะคะวันนี้เสร็จจริงๆแล้วค่ะเดี๋ยวหนูยกเข้าที่รดน้ำเรียบร้อยเสร็จค่ะ ไปค่ะมาเจอกันใหม่ค่ะ